เว้ย เอาน้ำมา
มาแล
เอาละเว้ยเอาละว่าฟ้าสถานที่สะเทือนกับขับคือดูแลอัศดูแลสปีดตีตื่นหุงออกมาเห็นกุกขาแต้มระเบิดเกิดเป็นไฟตากคนตากไปตากคนตากดีใส่กันมาแบบระเบิดเถิงสวยงามพระรามแปดเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเรือในที่เป็นธรรมดามีน้ำว่าเจ้าปู่พิพุทธนาขาเรือดังเรือพี่น้องจากตำบลศรีสว่างเจอกับเพื่อนร่วมตำบลในนามของเจ้าปู่ศรีอ่อนปู่ศรีอ่อนตอนนี้เฉียงคู่ออกมาชนิดที่ว่าหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อปลายหัวเริ่มสายท้ายเปิดหัวสายท้ายเปิดเริ่มเสนอมาแล้
้ว เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้101เจอ101ท่านผู้ชมมีความหมายเสียเหลือเกินใครชนะได้เข้าไปยืนชิงชนะเลิศเอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆอย่ากระพริบตากันแล้วกันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม
ว
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับตายเป็นตายสู้ตายถวายแหวนท่านพี่จรินโกจาแห่งบ้านดงหมักไฟบอกว่าวันนี้มาเชียร์เต็มบ้านเต็มบ้านไม่ยอมกลับปวดเยี่ยวปวดถ่ายไม่ได้สนใจแล้วเริ่มขยักขยี้ปีกันมาวางให้ดูไกลๆหัวไหวตอนนี้ยังสูสีกันอยู่พรปูพิพิธนาคาเริ่มขยับขึ้นมาเริ่มขยับมาพอพี่โซเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดทิ้งหนีแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้ท่านนายอำเภอของข้าโอ้ยอะไรจากคะแนนกันเบียดมาคุณอยู่นี่ตลอดแล้วปู่เสียวจะที่รับฟังไปเลยพี่พื้นธนาคารครับปู่เสียวกูอยู่นี่หัวต่อหัวแต่ต่อแต่ต่อก็จะเปลี่ยนมีเท่าไหร่มาดูแล้วจะมีมันร้อนจะเปลี่ยนจะเข้าจุดไหนดูนี่ตอนนี้ปู่เสียวลงใจพี่พึ่งจะตีพี่พึ่งจะตีนี่ใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับคู่ขี้สูสีดูดียังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ปะขยับไปขยับอยู่ใส่กันมาเป็นที่ว่าเต่าเต่าเต่าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายเลยทีเดียวนาคาสีอ่อนนาคาสีอ่อนนาคา
สีอ่อน
นาคา
สีอ่อน
นาคา
สุด
สุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชั ย
ว่าแล้วว่าสนามสิแตกว่า
เดี๋ยว
ได้ยินแต่เสียงห้องจักห้องดีใจหรือจักห้องเสียใจ
เจ้าหน้าที่
ค่อยฟังคณะกรรมการครับ
พี่พลเบิ้งน้องนุ่งข้างหลังเจ้ามีไผเป็นล้มมาน่ะ
มี
ขออนุญาตบาดคำจะพากันห้องแห้ง
โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10
อันห้องแห้งหลายปันว่าได้เงินหมื่นดิจิตอลอโลด
ขอยาดมนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10แปลใจขาด
เธอ ขอยาดมให้ฉันนะคะ
กับตอนนี้คณะกรรมการของเรากำดูไปดูกล้องวิดีโออยู่นะครับเพราะว่าเจ้าปู่กับพรปู่ศรีออนนี่เป็นเรือคู่รักคู่แค้นคู่แสนจะเป็นคู่เกียรติยศของสนามกุดจงอางมาตลอดนะครับดูแป๊บหนึ่งนะครับว่า
ฉันจะเป็นลม
จะออกหัวหรือว่าออกก้อย มองนิดมองหน่อย
ออกไผ่ผู้หวานกีดวันหนึ่ง ว้าย
โอ้ย จะมันส่งดีใจคือได้เงินหมื่นดิจิตอลแถวน้าบาทเนี่ยเนาะ
ธงชักขึ้นแล้วครับธงชักขึ้นแล้วแต่ผมไม่ทราบสีว่าสีอะไรรอคณะกรรมการตัดสินครับ
บางทีการประกาศอาจจะมีการสวนทางกับธงนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ฟังดีๆครับ เรือคู่นี้เป็นรอบไขว้สายเป็นดามี่แมตช์ของตำบลศรีสว่าง เรือร่องน้ำสีแดงเป็นเรือเจ้าปู่พิพุทธนาคา
เฮ้ยตื่นเต้น
ร่องน้ำสีน้ำเงินได้แก่เจ้าปู่ศรีอ่อนผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสี ข่อยประท่านวาอยู่
เฮ้ย
สี
ไว้
สี
ตอบเถอะ
แด
โอ้
ง เจ้าปู่พิพุทธนาคา
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ มาถึงเส้นสุดท้ายหัวเรือยังสูสีกันอยู่ แต่พอเวลาใกล้จะเข้าเส้นชัยครับพรเจ้าปู่วิพัฒนาคา
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ
เป๊ะเลย
ขอแสดงความดีใจกับเจ้าปู่พัฒนาคาด้วย ทีมงานของโค้ชมนัสทองถมพร้อมกับพี่น้องนะครับจากไหนเนาะใครมาจากต่างถิ่นมองหน้ารู้ใจครับสบตาอาจารย์หน่อย นะครับสุดยอดสุดยอด นะครับพี่น้องจากเมืองอุบล แล้วก็ พี่น้องนะครับบางคนก็มาจากนู้นนะครับสิงห์พระนอนจากช่างหลังก็มาเยอะนะครับวันนี้แล้วก็เฉียดน้อยอีสาน ทีมงานของกำจัด นะครับจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครก็มาด้วย นะครับลงลำไหนเชียร์ลำไหนดูกันเอาเองนะครับ